สวัสดีค่ะข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะโพสต์เดียวรู้แม่เมินดราม่าชมพู่ อารยา ด้อนท์ แคร์ โพสต์ภาพล่าสุดหลังเจอดราม่าข้ามทวีป กลายเป็นประเด็นดราม่าเพียงข้ามวันเท่านั้นค่ะหลังจากที่คุณแม่ซุปตาอย่างชมพู่ อารยาได้พาครอบครัวไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศอย่างที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่งานนี้สร้างความสงสัยให้กับชาวเน็ตและต่างพากันติดแฮชแท็กชมพู่ อารยาพร้อมทั้งพูดคุยถึงเรื่องที่สาวชมพู่นั้นเธอฉีดวัคซีนชิโนแวคแต่สามารถข้ามประเทศได้ด้วยหรอ และล่าสุดในอินสตาแกรมของชมพู่เธอได้โพสต์ภาพบรรยายเมืองต่างๆและภาพครอบครัวลงอินสตาแกรมหลังจากนั้นต่างมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้แม่ชมนั้นเที่ยวให้สนุกและก็ดูเหมือนว่าคุณพ่อน็อตนั้นจะแฮปปี้สุดๆอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ